สวัสดีครับทุกคน มาพบกับซีรีส์เมืองมายคราฟ EP 6 EP นี้เราจะสร้างสถานีตำรวจนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะวางพื้นนะครับ ต่อไปเราจะวางพื้นนะครับ
ต่อไปเราจะวางพื้นนะครับ
ตอนนี้เราวางพื้นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปร่างโครงแบบตัวห้องนะครับ
อันนี้เรากำลังสร้างตัวโครงสร้างของห้องต่างๆนะครับ
ตอนนี้ผมร่างโครงแบบเสร็จแล้วนะครับ ใน EP นี้พอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ